สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกับช่องแอ้ว บ้านชาติ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮามามากับ ลำไยกองใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้ซื้อได้หา เป็นลำไยที่เฮาปลูกเองเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ได้กินบักลำไยนี่กินแบบคักเลยพี่น้องเนาะกินแบบ เหงื่อแตกไหลสดๆๆเลยจนฮ้อนในเลยพี่น้องเนาะ เบิ่งจากสภาพกินลำไยเนาะพี่น้องเบิ่งหลักฐาน ปลูกเองกินเองพี่น้อง เหลือกิน เหลือกินจังว่าแจกพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้เฮากินกันซะก่อน พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็ขึ้นกระตาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งจั่งซี้ล่ะพี่น้องการปลูกลำไย เฮาบ่จำเป็นต้องไปซื้อเขาโลสี่สิบบาทโลหกสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะเฮาแค่อดเปรี้ยวกินหวานเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็คือลำไยเฮาเฮาก็เริ่มเก็บที่จริงอยู่ เบิ่งในโทรศัพท์มันอาจจะบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอยู่ทางนอกมันหน่วยใหญ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่เป็นลำไยที่ปลูกจากเมล็ดเนาะพี่น้องเนาะอายุมันก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ปีเนาะพี่น้องเนาะปลูกมาสิบปีพี่น้องได้กินแต่ใบ บ่ได้กินหน่วยเนาะแต่ว่าหลังจากนั้นมา ก็จ่มกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย คันคันบ่เป็นหน่วยนี่สิตัดถิ้มเด้พี่น้องสิตัดเฮ็ดถ่านว่าซั่นถ้าถ้าเจ้าบ่เป็นหน่วยข้อยสิตัดเจ้าเฮ็ดถ่าน หลังจากนั้นมาเพิ่นก็เป็นดอกพี่น้องได้กินหลังจากนั้นหลังจากสิบปีนั้นมาได้กินทุกปีพี่น้องแต่ว่าเป็นงาเดียวฝั่งทางใต้เนาะอยู่หลังคาเถียงนาเฮา แล้วก็เหลืออยู่ในกระตาอยู่ พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ขึ้นกระตาหนึ่งนะพี่น้องเนาะบ่แม่นมาว่าโพด กินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะลำไย เพิ่นว่าคือบ่ขายแหน่อันเจ้าของเรือนอิ่มพี่น้อง เจ้าของเรือนอิ่มเนาะ ต้นเพิ่นก็สิอยู่ประมาณ สิบกว่าปีเนาะพี่น้องเนาะเป็นต้นที่ปลูกจากเมล็ดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง นี่คือต้นลำไยเฮาเนาะพี่น้อง ก็เลยว่าเออเนี่ยมันขึ้นง่าย เฮาก็เลยเฮ็ดบันไดขึ้นซะเลย ส่ำแกล้งเพิ่นเนาะให้เพิ่นเป็นแผลเพิ่นสิได้เป็นหน่วยพี่น้องเบิ่ง บันไดสามขั้นพี่น้อง ถูกตอกตะปูใส่เลยนี่ ฮอยฟันเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นบ่เป็นหน่วยจักเทื่อหลาย ปลูกมาสิบปีเพิ่นบ่เป็นหน่วยพี่น้องเป็นแต่ใบ เฮาก็เลยใส่ขวานฟันเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นเกิดแผล คือการแกล้งเพิ่นเนาะย้านเพิ่นย้านเพิ่นตาย มันก็สิเป็นหน่วยเป็นดอกตัวเนาะพี่น้องคันบ่ลำไยบ่เป็นหน่วยเบิ่งพี่น้อง ปลูกตั้งแต่เถียงนาหลังนี่อัน แอมฝาเด้พี่น้อง มีแต่หลังคากับเสาปูนเท่านั้น พี่น้อง ตะกี้ บัดคู่มือมีหยัง พี่น้องเนาะ ลำไย ต้นใหญ่พี่น้อง ต้นใหญ่แห้ง สิบปี แต่เฮากินหน่วยเพิ่นมานี่สามปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าปีกายเนี่ยเพิ่นเป็นอยู่แต่เป็นเป็นบ่หลายเนาะแต่ว่าหมดกินเบิดก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยบ่ได้กิน ตกมาปีนี้พี่น้อง เบิ่งหน่วยเพิ่น โทรศัพท์ก็บ่โฟกัสปานใดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง ดกอยู่ ยังเหลืออยู่ ยังเหลือสิได้กินอีกอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอัน เพิ่นเป็นคนละรุ่นเนาะ ฝั่งทางใต้เฮาก็ทยอยเก็บไปแนมแน่แล้วเฮากินมานี่ก็ประมาณสองอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะสองอาทิตย์กับสิบสี่มื้อ แต่ก่อน ที่เฮาจะไปฉีดวัคซีนเนาะพี่น้องเนาะจนมาเฮาฉีดวัคซีนงูมาแล้วนี่ เฮาก็ยังขึ้นกินลำไยอยู่แต่ว่าเจ้าของย้านความสูงเนาะพี่น้องเนาะเป็นคนย้านความสูงแต่ว่า จำใจก็ต้องขึ้นเพราะว่าอยาก ความอยากมันบังคับพี่น้อง เบิ่ง ลำไยต้นนี้พี่น้องเบิ่งลำไย นี่คือลำไยนะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งต้นใหญ่เลยพี่น้อง เพิ่นสิเป็นอยู่ฝั่งพุ่นทางหน่อยไต่พี่เนาะพี่น้องเนาะทางทางหลังคาเฮาเนาะ เพิ่นสิเป็นแบบโดกเป็นคู่งาเด้พี่น้องเป็นแบบลายแต่ว่าเฮาก็เริ่มกินใกล้สิเบิดแล้วล่ะ มันก็สิเหลือแต่งานี่เนาะพี่น้องงานี่เพิ่นเป็นรุ่นเพิ่นยังหน่วยน้อยอยู่เฮาก็สิได้กินอีกอยู่ ว่าบ่ได้ขายก็ขายอยู่พี่น้องขายหกสิบบาท เพิ่นขอซื้อเนาะ แต่เฮาก็ ให้ไป จริงๆเขาขายโลสี่สิบ ห้าสิบบาทแต่เฮาซ้ำโลละซาวซะ ง่ายๆ หมู่พวกขอซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เฮาก็พามาชมเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับอันช่องแอมบันซาดโดนแล้วเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เฮาก็ ยังเพลียๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาไปฉีดวัคซีนมาเนาะวัคซีนซีโนแวคเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ยังเพลียๆอยู่ยังปวดไหล่ปวดหยังอยู่ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังลงเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิมีตาอันไม้ด่างเพิ่นพาเฮ็ดเอาก็เฮ็ดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้โมกด่างเนาะพี่น้องคันว่าด่างก็สิว่าด่างนำเพิ่นน่ะนี่โมกด่างเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง โมกด่างเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง นี่คือโมกด่างนั่น ใบเดิมเพิ่นจะเป็นสีเขียวเนาะพี่น้องเนาะนี่เบิ่งเพิ่นก็สิเป็นแนวนี้เนาะ เป็นไงพี่น้อง แล้วก็สิมีต้นนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ สำหรับอัน ช่องนี้เป็นช่องที่เฮ็ดสวนป่าเนาะพี่น้องแต่ว่าสวนป่าเฮาจะพึ่งจริงๆเฮาปลูกปลูกป่ามาแต่โดนเฮ็ดสวนมาแต่โดนแล้วสิบกว่าปีแล้วแต่ว่าพี่น้องเฮาเฮาก็เริ่มปลูกป่าได้ประมาณ สามสี่ ปีเนาะพี่น้องเนาะ ตำอิดตะมอเฮาก็บ่ได้ว่าสิอันปลูกป่าเด้อพี่น้องเนาะเฮาก็เห็น ต้นมะค่าที่เฮาเอามาปลูกแล้ว อายุยี่สิบสี่ปีเนาะพี่น้องเนาะจนปัจจุบันอายุยี่สิบสี่ปีเฮาก็ปลูก เห็นต้นเพิ่นงามเนาะแล้วก็ให้หุ่มแล้วก็ อันซ่อนยามเพิ่น โลนใบแล้วใบเพิ่นโลนหมดแล้วแล้วก็เพิ่นสิแตกยอดใหม่ยอดเพิ่นสิเป็นสีแดงแดงทั้งต้นเนี่ยพี่น้องแดงแบบแดงแบบ เด่นงาม แล้วก็ใส่ให้ความร่มรื่นอีหยังก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ ต้นไม้ เฮาก็ชำแหน่ มีไม้ด่างต่างๆเนาะพี่น้องเท่าที่หาได้แบบราคาพอเหมาะสำหรับเฮาสามารถซื้อได้เนาะพี่น้องเนาะ หลักสำหรับอัน แต่แนวซื้อเบิ่นแพงคือกล้วยด่างคือเพิ่นเฮาก็สิรู้สึกซื้อบ่ได้ดอกบ่มีปัญญาดอกพี่น้อง แต่สิ หามาซื้อเติมน้ำมันนี่ก็หายากอยู่ พี่น้อง ปลูกป่าเฮาก็ปลูกปลูกหัวปลูกสวนปลูกเฮ็ดในนาผสมผสานเนาะพี่น้องเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนำมีมะนาวเนาะเป็น ร่องหนึ่ง มาอันดับแรกนั่นก็คือข้าวเนาะพี่น้องแล้วก็สองมาก็เป็นมะนาวแล้วก็กล้วยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ปลูกหญ้าให้งัว นำแล้วก็มีไม้ผลต่างๆเช่นลำไยที่เฮากินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มีลำไยมีเงาะ มีชมพู่ชมพู่ที่เฮาได้ผลแล้วก็คือมีชมพู่มีกระท้อนที่ได้ผลมีแก้วมังกรเนาะพี่น้องเนาะปลูกพอได้กินพี่น้องบ่ได้ปลูกพอได้ขาย ก็มีหลายๆท่านเพิ่นสั่งว่าอยากได้ อันกิ่งตอนของกระท้อนปุยฝ้ายเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็พยายามตอนให้อยู่เพราะว่าเฮาต้องเป็นยอดที่ มันเป็นยอดที่มันตอนยากกระท้อนเป็นไม้ที่ตอนยากคนอื่นอาจสิตอนง่ายผู้เพิ่นมีความเชี่ยวชาญเนาะแต่ว่าเฮาอาจสิตอนยากแน่เพราะว่า เฮาก็ยังสิ้นเนาะพี่น้องเนาะมีสำหรับต้นนี้เนาะเฮาก็เลี้ยงไม้ดัดคือกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพ่มมาได้พี่น้อง เพ่มมาไม้ดัดเนาะพี่น้องอันนี้ ทรง ทรงเอียงล่ะเฮาก็บ่จัก สวยชอบเฮามักต้นนี้แฮง ระบาดที่นี่เพิ่นก็ออกมาด่างพี่น้องเบิ่งเพิ่มมาด่างเลยพี่น้องตรงต้นนี้เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเด้อ เบิ่ง อยู่ซื่อๆเพิ่นก็เกิดขึ้นมาเองนะพี่น้อง ที่จริงใบเพิ่นก็เป็นเขียวๆจังซี่เด้พี่น้องนี่เบิ่ง เฮาก็ว่าเออเฮาคือบ่มีไม้ด่างแปลกๆคือเขาแน่เนาะเฮาคิดในใจเนาะพี่น้องเนาะ มาที่นี่เฮามาสังเกตเทียงต้นไม้เฮาอยู่ซื่อๆเพิ่นก็ ออกมาเป็นแบบนี้แต่ว่า ต้นนี้เพิ่นสิมีอยู่สามแบบ หนึ่งใบแบบเดิมเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่เบิ่งใบแบบเดิมเพิ่นสิเป็นสีเขียว แบบจังซี่ที่จริงเพิ่นใบใหญ่เนาะเฮาลิดไปเรื่อยๆใบเพิ่นก็เริ่มน้อยลงน้อยลงเนาะพี่น้องเนาะมาที่นี่เพิ่นก็สิเป็นแบบนี้สีทองเนาะพี่น้องเนาะ เขียวอ่อนจังซี่เนาะพี่น้องเบิ่ง เขียวอ่อนจังซี่ไหมแบบนี้ เบิ่งพี่น้อง เขียวอ่อนแต่เป็นสีทองแนวสีเนาะพี่น้องเนาะ และอีกยอดหนึ่งเพิ่นสิเป็นแบบนี้ลายหินอ่อนเนาะพี่น้องเบิ่ง มีเหลืองเขียวแล้วก็ขาวเนาะพี่น้องเนาะเขียวขาว มือ มีเขียวขาวพี่น้องเขียวขาว เขียวขาว มานี่ก็มา ตรงยอดเพิ่นหันมาเป็น เขียวเหลืองบัดพี่น้องเบิ่ง เป็นเขียวเหลือง แต่ว่า ใบที่ผ่านมาเพิ่นนั่นเป็นใบ จังซี่นะพี่น้องเบิ่ง ใบเพิ่นจะเป็นแบบนี้ เป็นเขียว ด่างๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งใบ นี่ เบิ่ง ตัวนี้เพิ่นแตกมาใหม่พี่น้องก็สิมีเขียวมีเหลืองสลับกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง เบิ่งยอดนี่พี่น้องแปลก มีด่างมีเขียว เขียวล้วนแล้วก็เขียวเหลืองเบิ่งพี่น้องเขียวเหลือง เห็นบ่ อ่ะมีเขียวเหลือง แล้วก็มีเขียวขาวแล้วก็มีเขียวล้วนในยอดเดียวพี่น้องแบบสามแบบเลย เมืองเมืองต้นนี่ มหัศจรรย์สุดยอด ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องขายบ่แพง คันผู้ใดให้ราคาเหมาะสมก็สิ ขายอยู่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง อันนี้เพมมาเกาะหินเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง เบิ่งคู่มืออันซ่อนคู่มือนี่แม่นเบิ่งความแปลกของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง จังซี่ล่ะพี่น้องเบิ่งยอดเพิ่น พอสำหรับอัน นี่พี่น้องยอดนี่ สีทองกันเลยทีเดียว นี่ กันไว้เดี๋ยวเพิ่นสิมาเหยียบเพิ่นมาหักอีก คือจังเอาแนวกินให้แล้วกินแล้วมันหันเป็นหยังคืออันบุญไหว้แท้ ลงไปลงไปลงไป ลงไปเลย อย่าเฮ็ดนิสัยแบบนี้ อีบุญนำพี่น้อง น้องบุญนำ เฮากับมีเลี้ยงบอนไซแน่เนาะพี่น้องเนาะเพื่อความสุขเล็กๆน้อยๆในยุคโควิดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาซื้อมาเพิ่นกระด้างแนวนี้ล่ะบักนาวด่างเนาะพี่น้องเนาะเมลอนด่างเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง ซื้อมาต้นละร้อยแล้วพี่น้องนี่จังซี่ล่ะ ผู้ใดสิให้หลายก็ร้อยก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ แบบบ่ตัวโลดพี่น้อง พี่น้อง เฮาก็เลี้ยงไม้ด่างมีบอนไซ มีส่วนมากสิเป็นเพมมาแล้วก็มาสังเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เฮามีโพแน่ ปะปนกันไปช่วงนี้มีแต่เพมมาอย่างเดียวแล้วก็ไม้ด่างต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮาซ้ำไว้ ไม้ด่างเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเล่นไม้แบบราคาถูกๆบ่จำเป็นต้องแพงมากเอาง่ายๆแล้วก็เฮามี ชาดัดเนาะพี่น้องเนาะ มีชาดัดมี กวักมรกตแต่พยายามอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ด่างให้เนาะพี่น้องพยายามเฮ็ดตามสูตรที่เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ด่างให้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง อันนี้คือชาต้นชาดัดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเฮาเขาห่มย่านเพิ่นถูกแดดแล้วเพิ่นสิไหม้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง มีสีขาวเขียวสลับกันเนาะพี่น้องเฮาเฮาซื้อมาสามต้นร้อยนะพี่น้องเห็นใบมันสวยดีก็เลยเอามาเบิ่ง ก็มาเลี้ยง เฮาซื้อมาสามต้นร้อยพี่น้องแต่ว่าต้นนี้เฮาสิขายอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าอัน มีเพิ่นให้ราคาดีมากเนาะเฮาก็สิขายเฮาก็ใส่ถุงไว้แล้วเนาะ เฮาสิขายเพิ่นเพิ่นสั่นเพิ่นว่า พี่น้อง สวยสวย มีสามสีเลยมีแบบ เขียว ขาว แล้วก็ลายหินอ่อนเนาะเขียวขาวในใบเดียวกันพี่น้องเบิ่ง สวยสวย ไม้ด่างพี่น้อง เพราะว่า เอาเพิ่นไว้ในห่มจักน้อยพอเห็นเพิ่นถือแสงจักน้อยพอบ่ให้ใบเพิ่นไหม้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลี้ยงหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เฮาก็ปลูกป่าเนาะพี่น้องเนาะ พยายามปลูกป่าอยู่ รู้สึกว่าอันมันจะยาวไปแล้ว เอาเป็นว่าเฮาขอจบจบคลิปนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวเฮาจะสิมาต่อเรื่องต้นไม้เฮาเบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะพี่น้องเนาะต้นไม้มะค่าโมงเนาะพี่น้องอายุ ยี่สิบสี่ ปีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ใหญ่เติบอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นก็เริ่มมีปีกมีหยังและล่ะเอาเป็นว่าคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอาคลิปว่าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ